นี่มันอะไรกันสายสายสายของฉัน มันเกือบจะหมดแล้ว คริส มีนายให้
One.
กับฉันคือ
อิสรภาพ
คริส แล้วทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อให้นายมาโดยตลอดล่ะ และจากทั้งหมดที่ทำมา
ข้อเสนอที่น่าจดจำตีโก
ที่ฉันให้กับนายมา นายในที่สุด
ก็ทำให้ฉันจนมุม
คริส ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าข้อเสนอที่ดีที่สุดทั้งหมดก็คือ บีบตาภาพ คริส วันแห่งการโกหกและหลอกลวงของฉันจบลงไปแล้ว ตัดสายนั่น และทำให้ฉันกลายเป็น
เด็กของแท้
ตอนนี้นายกำลังมองถึงสวรรค์หรือเปล่า ถึงเวลาที่สเปปตันต้องกลับมาแล้ว และใช่ ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เพื่อตัวของฉันแล้ว ไม่สิ ฉันต้องมีชีวิตอยู่เพื่อ
เพื่อน
ของฉัน นี่ ดูฉันนะ ฉันบินได้ แม่จ๋า